วันนี้นะคะที่องค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็อสมประจำหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีการทำการพ่นลูกน้ำยุงลายค่ะ เพื่อป้องกันไข้เลือดออก ปีที่แล้วเนี่ยก็คือไข้เลือดออกระบาดเยอะมาก นี่ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มาแวะพ่นให้ทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ เพื่อป้องกันไว้ก่อน ก็พ่นไปเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเดือนละครั้งอะไรเงี้ยค่ะ คือก็จะเวียนมาพ่นให้เรื่อยๆ เพราะว่าลูกน้ำยุงลายสามารถเกิดได้ทุกวัน เรื่องไข้เลือดออกก็เป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควรค่ะ เพราะว่าอันตรายมาก นี่ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็แบ่งกันพ่นนะคะ เพราะว่าทั้งหมู่บ้านก็มีจำนวนหลังคาเรือนเนี่ยเยอะมาก พ่นกันแบบนี้เลยค่ะ พ่นกันเข้าไปเลยจุกๆ ชาวบ้านจะได้ปลอดภัย ขอบคุณความใส่ใจของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ